คือสองลมเปิดเลยคือสองลมเปิดเลย เริ่มเลยครับเริ่มเลย ผมเอามาดูฟุตบอลอุ่นเครื่องกระชับมิตรแมตช์พิเศษกันต่อครับสองลมซ็อกเกอร์สคูลกับหนองเล็งทราย FC ครับ หลังจากที่ตะกี้นี่รุ่น อายุ10 ปีนะฮะ หนองเล็งทรายก็เอาชนะไป5-3นะฮะ นี่เป็นรุ่นโอ้ยจังหวะนี้เกือบไปแล้ว รุ่น11 ปีครับ เป็นรุ่นสุดท้ายครับ
มีโหลมพ้นเนาะ
อุ้ยเรียบร้อยครับ 1-0 ครับแม่ขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับ รุ่น11 ปีสองล้มขึ้นนำก่อนนะ ปิงปอง เปลี่ยนตัวโกหน่อย ไหวอยู่นะ
กินต้องไปน้ำมนต์ไปบุญไปยืน ยับขึ้นไปนั่งกลางสนาม ก็เดินขึ้นไปก็เจอมุม
ถ้าเขาเป็นใน รุ่น12อ่ะ โอ้ ยยัง ตอนที่มันโตล้มนะ
เตะมุมเตะมุม
โอเคกลับได้เลย เยี่ยมมาก ตอนนี้สกอร์ 1-0 ครับสองลมน้ำยูนะรุ่น11 ปีนะ
ข้าวไม่กี่บาท
เป็นไป
แป้ง ไอ้โอ้
<laughs>
โห เออต่อไปต่อไป
ต่อเลย
เอา ยูสามหมดเล่นแล้วกัน จะได้บอกโคแจยูซีเอสเด้อ
ฮะ
ยูสามหมดมีละ
มีแล้วแหละอันนี้11หมดละทุกคนนี่
เมื่อกี้ เข้ามาได้ เอาละนี่กี่มาละ
ไปละ
เอาละ
ประตูเรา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 
ขึ้นโก้ขึ้นโก้
ขยายครับบอลน้ำมนต์
ครับ ห้อยหน้าเลยปิงปองลงไปช่วยกลาง
ระวังนะโดนตัดนะ
โอ้
โดนแหงได้ป่ะ
โอเน็ตไปแล้วแหละ น้องไปสองลมเหรอ แล้วพี่อยู่ไหน
หมดเล่นต่อกันขึ้นเนี่ย
ครับรอรับบอล
มาไปสองลมต่อกัน ไปเอา ไปสองลมในห้องกัน ไปเอาไปเอา
แป้งโคตรแถม
ทามทุ่มทามทุ่ม
ขยายขึ้นมันมีพื้นที่
ทามทุ่ม
ไปบน
ครับมง
เดี๋ยวอันไปจะขอบ
จับบอล
การเลี้ยวกันนี่ครับ
แง่แง่ โอ้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย แป้งโอ้โห โอ้
ไม่ตรงกรอบ
สักอย่าง
เอ๊ะ น่ายิง
ของคุณยิงย้อนไปเสาสองมึงอ่ะ
ชุดนี้คุณครูแบบมีตัวเปลี่ยนนะเล่นสองกึ่งให้จบเด้อ
ก็ตาม พื้นที่ใครน่ะมันคือเขาเล่นน่ะ
เอาละ ไอ้ปืนใหญ่ ไปไหน ไปกันไปกัน แล้วเราจะยืนมาใจเลยวันนี้วันอย่างวันอาทิตย์โอ้ต้องยืนมาใจเลย ต้องไปละไปนอก
ฟัง
แอะ แอะ นี่ ไป คุณ
กูเอาดีดิ
เอา
คุณคืนบอลแบบได้เปรียบ ต่อสองคุณ
แป้ง นี่ คืออย่าง
ให้กินก้อนหิว
เอา เหลือตังค์ไว้เต้นะบึ้ดไม่ได้กินมาม่านะ
เฮ้ เยี่ยมมากเตะอย่างนี้แหละเข้าใจไหม
ไปฮอต
เตะบอล
ใส่หลังรถ
โกจับเตะบอลมาจ้าง <laughs> เดี๋ยวนี้โอเคแล้วเริ่มมั่นใจ มองบอล
การเดินขึ้นกัน
โอ้ อาทิตย์หน้าก็ได้กับเจ้าสลักหน่อย
ฮะ
ตั้งวันนั้น
การให้บอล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 
อาทิตย์หน้าก็เจ้าสลัก
ได้ครับ
โอ้
ได้ครับโอเค
เอา โอ้เฮ้ย โอ้ ตังค์อยู่ร้อยแล้วนี่อย่างมาพอโคตรนะอย่างพอคุณ เล่นไปกัน โกหัวงี้
การจ้าโคตรจ้าเลย
แป้งแป้งโอ้โอ้โอ้ คุณ
เรียบร้อย ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
ยิงไม่ได้10 ลูกไม่ต้องกลับบ้านนะ
แม่งยิงกับแม่งเป็นกองหน้ายิง
นักแล้วเราคุณใจ
ฮะ
10 ลูก
<laughs> เอาเต็มที่เลยครับ ชุดนี้ผมกำลังปั้นอยู่11 ปี
เฮ้ย
เต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อย11 ปี
วิน
เอา
วินเสียงไงวินเสียงบอกเขากัน กลาง ขยับเร็วๆ ว่า
แป้ง
โอ้เพื่อนมันกับพวก
ตอนนี้ตอนไหนแล้วสกอร์
1-0ยก
1-0โอ้โห ก็ ใส่รีบใส่รีบใส่แล้ว
เอาแล้ว แทง โอ้จับอยู่ เอาต่อไปต่อไป
หนองเล็งทรายห้ามโดนเกิน3ลูก
สองแล้วนะ สองแล้วเอา
ตอนนี้2เหรอโอ้ย ห้ามโดนเกิน3ลูกนะตอนนี้โดนไป2แล้วนะ
ที่ข้ามทำที่นอน
สำหรับ รุ่น11ปีของหนองเล็งซ้ายนะชุดนี้ก็น่าจะเป็น ชุดติดเตรียมขึ้นรุ่น12ปีหน้านะฮะก็ พยายามจะเซตทีมอุ้ยลูกนี้แม่ เซตระบบให้ละอ่อน แหมสักน้อยนะฮะ น่าจะเป็นชุดที่มาซ่อมเป็นประจำแล้วก็รุ่นอายุ รุ่นเดียวกันซัดเลยบึ้ม
มันวนลงได้เลย
เปลี่ยนได้ตัวตำแหน่งเดียวอ่ะ เปลี่ยนได้ตำแหน่งเดียวมันติดตัวมันวนอย่างเดียว โดน
นั่นแหละ เยี่ยม นั่นแหละไม่ต้องพรวด ไม่ต้องพรวด หนองเล็งทรายใครจะกลับก่อนกลับได้นะครับ กลับก่อนกลับได้นะครับ <laughs> หรือจะให้กำลังใจเพื่อนก่อนก็ได้ <laughs> โอเคครับกลับเลยครับผม เจอกันวันเสาร์ครับ
น้องเลงทรายทุ่ม
สู้หน่อยครับสู้หน่อย <laughs> 4 แมตช์หมดแรงแล้ว
ผู้ขยายผู้ขยาย
เอาแล้วโดนโดน โดนโอ้โหยังอยู่ อยู่ ประกัน
ใจเย็นๆหน้ามีสองคน ไปครับว่าง
ต่อไป
ครับเตรียมตัวรับ ปิงปองพลิกกลับให้ได้ก่อน ระวังอย่าให้เขายิงไกลนะกองกลาง
งานใหญ่ตรง ใกล้สิ้นปีนี่งานใหญ่ เรียนของเนี่ย ปากแฝด
<laughs>
แป้ง
อืม
ยิงเข้าเลยอะ
2-0ครับสกอร์
กัด เอาละเอาละเอาละ แป้งโอ้โห
โอเค เดี๋ยวเจอกันครึ่งหลังครับ2 ลูกยังโอเคอยู่